จังหวัดตรัง นอกจากจะเป็นจังหวัดที่มีชายหาดสวยที่สุดในโลกแล้ว ยังเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพะยูนฝูงสุดท้ายในประเทศไทย และเป็นแหล่งที่มีหญ้าทะเลที่สมบูรณ์มากที่สุด หญ้าทะเลเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ โดยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลตัวเล็กๆ และเป็นแหล่งอาหารของพะยูน วันนี้เราจะพาไปพบกับกิจกรรมอนุรักษ์และฟื้นฟูหญ้าทะเล เพื่อสร้างสมดุลทางทะเล และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงความสมบูรณ์ และสร้างความมั่นคงทางอาชีพให้แก่ชุมชน
ตามมาดูกันเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างหญ้าทะเลที่เราเก็บได้ค่ะ